กับคุณครูกันดีกว่าค่ะทุกคนเออน่ารักมากแต่วันนี้นะคะเราถ่ายสดๆนะก็เลยจะเปิดกล้องด้วยนะ
นั่นอยู่นึกว่าตัวเองจ่ายกันแล้วนะเนี่ย
กล้องนะคะก็ขอไว้มุมมุมนี้นะมุมเดิมนะคะที่เคยเห็นนะ ไปเริ่มกันเลย ครูก็จะไปสอนนักเรียนเลยนะคะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย
มันก็ต้องไปคุยไงซึ่งนี้พอคุยที่มันบอกว่างวดเรมันต้องจ่ายประมาณสี่หมื่นเจ็ด
นะคะ เฮ้ยเพื่อนจะโดดเรียนแล้วเหรอ ขอฟังครูแป๊บ
ซึ่งเดือนละหมื่นจนถึงสามสิบห้างวด
ครับครูนั่งเรียน
ถึงสามสิบหกก็คิดยอด ซึ่งซึ่งมัน บอกว่าเนี่ยคือมาที่นี่คือการไกลเกลี่ยนั่นไกลเกลี่ยได้แต่ว่าเราอยู่ในเงินจ่ายนึกออกไหมมันก็ยืดกูเขาเรียกอะไรนะจำนวนเดือนออกไปเลยได้เพราะว่ามันจะเพิ่มดอกเบี้ยใช่ไหม
I will not always เออ เออเราต้องทำเรียนนะโอ้
มันยืดได้เอาที่แบบเรามีกำลังใจนึกออกไหมมันก็มีมีนั่นลงมันคือนกรูมันไม่เลวร้ายเราถึงมันแต่ว่า
ไปแล้ว
แต่มันโปรยมาขนาดนี้ได้ไงแต่เราก็คือพยายามไม่เครียดไปนี่นึกออกไหม
ไปไหนอ่ะ
แต่มันมีแรงคือนึกออกไหม นี่จังนี่นี่เพิ่งรู้มันร่องวันนี้ เออตั้งทีนี้แกบอกเลยว่าแกโชคดีที่แกไม่ทำใกล้เลยนะ
ไปทางนี้ก็ได้ ไปทางนี้ต่อ
ซึ่งซึ่งมันไอ้บอกมันทำไอ้ไปไหนเลยนี่
เยอะกัน คือแบบ
บอกมัน
easy อะครับน้องๆ
ไม่ไม่มีใครคือเลยไม่ไม่ไม่เลยแน่นอนเป็นไรกัน
อย่าไปทางนั้นเพื่อนอย่าไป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 
นี่นะมาที่บ้านว่าได้ตลอดเลยบอกเลย
เออไปทางนั้นแหละถูกต้อง
แล้วนู่นนู่นเลย
เฮ้ย เพื่อน
คือมัน
เออ เออ ครูนั่นมา ทางนี้ก็ได้ กี้จริงอะไรจริงนะทุกคนคือไม่เคยเล่นมาก่อนอ่ะพูดจริงๆเลย ว่าไม่เคยเล่นมาก่อนจริงๆ เอ้ยฉันจะไม่ยอมให้ไอ้ครูนั่นจับฉันหรอก ไปทางนู้นดีกว่า ครูนี่คือจะไม่ปล่อยตัวฉันเลยใช่ไหม
ถึงเวลาเรามีเราก็จะคิดก็คือมันมันมันได้แบบนี้ใช่ไหม
เพื่อน
มาอยู่แบบนี้ได้ถึงลมขึ้นมาเดือนละหมื่นนะว่าบ้านเราบ้านนี่มันก็ต้องช่วยช่วยอยู่นี่ก็
เออ ฉันจะไม่เล่นแบบนี้อีกต่อไป
มาที่ข้าวโรงพยาบาล
จะไม่เล่นแมปนี้อีกต่อไป บอกเลยมาเล่นแมปนี้ต่อ ก็เป็นแบบ jump scare เหมือนกันนะคะไป
เออถึงไม่แน่เนาะ พอมาเจอนี่ก็ไปซื้อ สุดเลยเนาะ
เออแบบนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
คือว่าปืนจะคือมันจะไปทับทบมันไม่ได้เลย
ไป แต่เขาบอกว่ามัน jump scare เหมือนกันไงไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่นไปลองกัน
คือแล้วมันอันนี้ทำไมไกลเกลี่ยมันมันว่าไม่ได้เลยอ่ะทีนี้
อุ๊ยทางหนี อะไร
ซึ่งก็
ว่าไงเพื่อนกระโดดเหรอ
ใช่ซึ่งก็ซึ่งบอกมาว่าซึ่งไม่เครียดใช่ไหม
อ๋อมันก็มีเพื่อนเราอยู่ด้วยนะ ว่าไงไอคนตัวเขียว
เออ ถ้าทำก็บอกก็ไกลเกลี่ยว่าได้เดือนเท่าไรพอเราเนี่ยเรามีคือปั่นไปบอกให้ไกลต่างที่
เฮ้ยอย่าโดนลม หนามนี้ต้นงิ้วเหรอ ใครมาแย่งผัวชาวบ้านเนี้ย
ก็บอกว่าไกลเกลี่ยว่ะเนี่ยที่สุดเลยคือมันบอกว่าเนี่ยวันที่สามสิบนี้มันต้องไปที่โน่นอ่ะ
วิ
ไปไกลเกลี่ย กันเราฟังเลยซึ่งว่ามันต้องมาบอกว่า
เราไม่เคยเล่นบอกเลยนะว่าเราไม่เคยเล่น
เออ ซึ่งไกลเกลี่ยซึ่งมันไม่ค่อยเป็นคนง่ายๆทีนี่ก็เหมือนรถเหมือนกันที่มันบอกว่าอะไรนะไม่ใช่รถ
โอ้ยกรี๊ดจริง โดนดัด
ไอ
ว้าย
เออรถอะนะ
ว้ายเดียอย่ามาจับฉัน
ซึ่งพอ บางที่บางบางเดือนเราก็มีภาระใช่ไหมเราก็ไม่ได้จ่ายค่างวดไม่ทีนี้
ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน จับฉันนะ แกจับฉันฉันตบแกตายแน่
มาทำอย่างอื่นใช่ไหมซึ่ง ซึ่งพอคุยคุยไปถึงมันรู้เราบอกว่าซึ่งเราก็แจ้งค่างวดรถว่าเออเดี๋ยวส่งส่งสิทธิ์มาแต่ไม่ได้เลยยุ่งหรอกว่าส่งสิทธิ์มาจ่ายได้ไหมซึ่งบอกว่าเออรับรับเข้าไปก่อนก็ยังไงจ่ายเดือนนี้ต้องงวดก็ว่าไป
โอ้ย ฮะ feel here feel ว้าย ก็เราอยู่ที่หมู่บ้านทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะว่าเราจะไม่มีเพื่อนเล่นหรือว่าอะไร
ให้ได้ตามคนที่เขาไม่
อ๋อเราไปเล่นกับแอปตอนเย็นค่ะ
โอ้ยฟังไม่ดีที่สุดเนี่ยเออแบบบอกก็ยวดเรียงเองก็ต้องรับฟัง
มันตกลงเองด้วยเหรอ
ทำก็ได้เลย
เมื่อกี้กะจะเดินไปแล้วนะ
ทีนี้
แต่ดีที่มันตก
ตกใจนะ ไม่รู้
เอาใหม่
อืมใช่
รอบนี้เราจะไม่รอมันตกนะคะ เราจะลองกระโดดไปเลยดูซิว่ามันจะตกไหม
นั่นเลยถึงมาเคลียร์ถึง อย่างนี้
เฮ้ย มันตกพอดีกับตอนที่เรามาถึงเลยอะ
ทำเรื่องได้กัน ก็เลยบอกนะ ตามนั้นเลยถึงมาสู้กันไปต่อไหมมันบอกว่ามันมีไฟแนนซ์มันบอก
เออไปไม่ได้ อะ
ซึ่งก็ไปดูซึ่งมันดอกเบี้ยที่เราจ่ายไปแค่สี่แสนห้าแสนนะที่ก้อนไปแล้วนะ
เนี่ยไปไม่ได้อะ ฮะ
ตอนนี้มันเลื่อนหลานเก้าใช่ไหม บานจากต้องหลานหน้าอยู่นี่
โอ้ย easy เกมแบบนี้
ก้อนไปแปดปีเดี๋ยวเลื่อนหลานเก้าอยู่
ใครเขาเอาลง Roblox กันโอ๊ะ
ซึ่ง มันบอกมันมีกู้มาเพิ่มโดยมาปิดถ้าปิดอันนี้ก็สามแสน
ไม่น่าพูดเลย เอ้าเราอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ต้องกระโดดไปใช่ไหม
ก็คือแบบ เหมือนเหมือนดอกเบี้ยเขามีขีดอะไรใช่ไหมแต่ว่าเป็นเงินก้อนนี้มันกู้มา
หื
ซึ่งทีนี้ธนาคารบอกว่า
ม โอเคไปละ ประตูขึ้นสนิมหมอ
กู้เกินไม่ได้รีไฟแนนซ์ธนาคารนึกออกไหมแต่รีไฟแนนซ์ธนาคารดอกเบี้ยมันลดแค่นั้น
เปิดยากอ่ะ อืม
คุณไม่มีสิทธิ์มากู้เกินเข้าใจไหม
อืม ปีนเหรอ ปีนขึ้นไป
ถ้ากู้เกินนั้นเหมือนคุณมาซื้อบ้านไหม
โอเคเรารู้ละ เฮ้ย อ่าแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่เนี่ยคือดอกน้อยปกติดอกห้าว่าแล้วเลยเนี่ยถึงเลือดดอกสองว่าทีนี้
ไม่ใช่สิ วี
ก็คือแทนที่เรานางรับภาระอยู่เดือนละหมื่นหมื่นแปดหรือหมื่นีห้าเนี่ยเราก็จะเลือหมื่นหนึ่งเลยเนี่ยนึกออกไหม
เอาวี ว I got ฉัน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 
หมื่นหนึ่งโดยที่หักตอนไปครั้งนึกออกไหมก็คือพอสามปีถึงเราก็ต้องรีเปลี่ยนธนาคารไหมแต่เราอยู่ตรงนี้มาแปดปีมันไม่ยอมลดให้เข้าใจไหม
มือน้ำชีวภาพปุ๋ย ไปทางนี้กลับไปอย่ามา ห้ามไปทางนั้นนะ
พอเราตามมันครั้งเดียวอะมันเอาตรงนั้นมาให้เราแบบไปไหนไม่ได้อะอืม
มันปิด ฉันจะไม่เล่นละ
ไม่ของอีตุกคนรถรีไฟแนนซ์นั่นคือมัน
ไม่เล่นละฉันเป็นคนขวัญอ่อนมากจริงๆไม่เล่นละ
มันมันรถอีตุกรถไม่แล้วไฟแนนซ์ไม่มาดาว
ขอไปเล่น map อื่นบ้างนะคะเช่น
แต่ของเรารีไฟแนนซ์ลดดอกเบี้ยได้
map นี้นะคะที่อีพี หนึ่งเราได้ต่อไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อีพีสองต่อดีกว่า
ดอกเบี้ยบ้านถ้าเกิดข้อลดของธนาคารเราไปถึงยืนได้เลยถึงมันแค่เปลี่ยนเปลี่ยนธนาคารดูแลเราหนูออกมา
ไป
ซึ่งธนาคารนั้นจะคิดดอกเบี้ยเรามันจะว่างดอกเบี้ยเดือนที่สี่เอ้ยปีที่สี่นี่นะ
เข้ามา ไม่น่าท้าเลยอ่ะ
ดอกเบี้ยมันลอยไปแล้ว
เออ
อืม อีกคนว่าลูกตลอดสิบสามปีแต่ว่าเรื่องลดนะ
เรามีเจ็ดสิบคอยแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องเหลือให้ได้ค่ะเก้าสิบคอยแล้วเราจะได้เป็น
อีแค่ลดแบบนั้น เหมือนเป็นนั้นดอกเบี้ยเต็มเต็มหรอก
เดี๋ยวไปเก็บเหรียญกันค่ะ ก็ใครนะคะที่อยากเล่นตามนะคะก็ดูวิธีการเล่นจากเราได้เลยค่ะมาสิ
มันก็เดียวซึ่งมันก็เป็นราเต็มแต่ว่า เขาเรียกว่าดอกเบี้ยมันน้อยกว่าเดิมถูกไหม
เข้ามาเลย เข้ามาให้หมด คิดว่าฉันกลัวแกเหรอไม่กลัวหรอกอย่า
มันก็บอกเลยซึ่งว่าถ้าได้ประมาณห้าพันก็ได้นะเพราะว่าเขาลดเหมือนเหมือนเข้าใจไหม
หล่อน แนะนำว่าอย่าดูคลิปนี้ตอนกำลังเรียนอยู่นะคะเพราะว่า
ซึ่งเอาเงินห้าพันไปจ่ายค่ากระโตที่อะไรได้ค่า
เสียงมันดังมาก
อะไรกยศอะไรอย่างนั้น
บอกแล้วว่าเสียงมันดังมาก ถ้าทุกคนยังไม่เบาเสียงหรือปิดไมค์หรือปิดกล้อง
โอ้มาเดือนหมื่นตายโอ้ไม่ไม่ปลายหรอก
ก็ จงโดนครูด่าต่อไป
อืม ว่ามา โอ้ดู
นี่
ซึ่งหลายปีจังสี่เซนสี่ปีดูก็แต่ก็จ่ายภายในสามสิบห้าสามสิบหกงวดก็คือสามปีเหรอ
วนไว้ก่อนนะคะเผื่อเราต้องเกิดตรงนี้นะก็หมดตรงนี้
โอ้โห
อุ้ย เป็นไงเราเก่งปะเออ
ใช่ไหม
ขอบคุณที่ชมนะเออ
ก็ไม่ไปยกใส่บาตรตึงโปนตึงข้าราชการเราเป็นดอกไม่เลยเรา
นี่ไงได้เหรียญละ เหรียญแปดสิบเหรียญนะอ่ะ อืม
ซึ่งแบบไม่สะกิดเราเลยยายาก็ไม่สะกิดเราเลยมันก็พลาดกันแล้วเราวันนี้
เห็นไหมคะต้องได้เก้าสิบคอยนะถึงจะ ฆ่าฉันที เอ้าทำไมมาเกิดตรงนี้อ่ะ
นั่นคือมันพลาดกันไงถึงกับปล่อยระยะเวลาเนี่ยมันเป็นในสิบสามปีก็เลยมันจบมา
ฆ่าฉันที เออ
ใช่ไหม
งั้นเราก็ต้องออกเข้าใหม่นะคะหมดทางเลือกเลยนะคะ
คือไม่รู้ อืมป่านนี้หมดแล้ว
ไปค่ะ ไปค่ะ
อืม
ก็อีกคอยเดียวนะคะ เราจะได้นะคะ อึดสู้หน่อยนะคะ
อ๋อต้นคู่กันเนาะ
มันอยู่ตรงนั้นแน่เลย นั่นไง ว่าแล้วว่ามันต้องแอบแบบนี้
นี่นกก้นลูกโลมาตัวนี้
เอาเพื่อนฉัน เพื่อนฉันตายเป็นผุยผง
โกนะนี่นะ
เข้ามาเลยจ้ะ เข้ามาเลย เฮ้อ
ทีนี้เดือนไม่รู้เราใจมันจ่ายแต่ว่า อะไรมาคือไม่เลื่อนนี่เดือนเดือนนั่นคือแบบนี่ไม่ไม่ดานลบนี่
เข้ามาเลยจ้ะ
ซึ่งมาลงกันว่าอืม โลมันก้อน
เราบอกแล้วนะคะว่าเรา
มันก้อนเจ้าแม่ได้เลย
เซียนค่ะ
ก้อนปีกว่าอะไรไม่รู้เลย
เราจะไม่แตะตรงนั้นแล้ว เผื่อเราต้องมาเกิดตรงนั้นอีก
คือบ้านก็เรามีนี่อะไรก็ไม่รู้มันก็มองส่วนนี้มั่งเลยก็เลยไม่ได้ตามใจเลย
เหรียญอีกคนเดียวว้าย
คิดที่เราก็ไม่ได้
ไปเป็นกันค่ะ วินี่คือเราเองนะคะ <laughs> หน้าสวยมากอะเอ้ย
อืมคนนี้ก็บอกเออจะซึ่งต้องพยายามซึ่งมันน่าจะนำเอง
ไม่อยากจะพูดนะคะไป อุ้ย
ซึ่ง
อุ้ยมีการ
มัน มันคือว่า
เว้ยอย่ามาจูบฉัน
บางทีเขาก็ต้องเอาสิบปีเขาก็ต้องรอเราได้ส่วนจริงไม่คือ
อย่ามาจูบฉันนะ มาเด้ เออตายซะ เออ ตายซะ
ไม่ยอมให้เราติดคุกถ้าติดคุกก็คือเซ็ต
ต้องแอบตรงนี้นะคะ แอบ
ได้ ใช่ไหม
เจ้ คิดว่ากระโดดได้แล้วฉันจะไล่ตามแกไปไม่หยุด
ลาบ ลาบตายให้ที่ชีวิตนี่
ฆ่าเธอไปฆ่าเธอ ไป ฉันโดนอีกแล้ว
โอ้ตอนนี้มัน
ถ้ามันขึ้นห้าห้าห้านั่นคือรถชนกันนะ
อยากติดโควิดจังใช่ไหม สี่คนหนึ่งแสนไปเลยมะ
เอาอีกแล้ว โอ้ยเธออย่ามานี่ เราไปทางนี้บ้างเผื่อมีคน
สิ่ง
มันทางตันนี่นะคะ
แกก็เครียดของแกทุกคนมันชีวิตนี่
หลบดิหลบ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  เฮ้ยตายซะ
อืม แต่แกไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น
เรายังฆ่าตัวนั้นไม่ตาย หลบ
เออแววมันมาเบียดเบียนตอนลูกเครียดนี่
หลบเดี๋ยวจัดการเอง
ถึงอีกสี่ปีลูกอีนี่ ว่ามันมีฟืนตัวธุรกิจอะไรทุกอย่างสี่ปีนู่ เมื่อนฟองสบู่แตกมาไม่ได้ทีเดียวนะ
เอ๊ะฉันโดนบ่อยมากเออ
มันเลยมันก็เลยยกตาลามันโลนะพี่ไหม
ตอนนี้เราเหลือศูนย์คอยนะคะ
ฉันจะมามากกว่านี้
มันกระโดดได้แค่นี้อ่ะ
เอานี่รอยว่าเรียวนะ
เออ
ไอ้เรือเตือตัวไหมอ่ะ
อย่าไปยุ่ง
เออไม่ก้อนนั้น
ก็คือนะคะเราได้เป็น
ไม่ร้อยลำปืน
อ่ะฉันจะรอรับพวกเธอลงมานะ
แต่คือตอนนี้โควิดเราไม่กลัวเลยนะนะ
เราจะเป็นคนที่ไม่ทำคนอื่นนะคะเราจะเป็นคน
กลัวตอนนี้
ที่ช่วยปกป้องคนอื่นมากกว่านะ
อืม ไม่กลัวเลยเลยในตอนนี้เงี้ย
เราจะลองทำตัวเป็นคนดีนะคะอืม
บ้านเราได้เลย เข้าใจไหม อยู่ดีๆนี่นี่ที่แท้ กูก็ผ่านมาแล้ว ชีวิต แต่ก็ ไม่ตรงแรงก็เคยวินี่นะก็ลง
ฉันกำลังจะไปปกป้องเธอนะฉันยังไม่ได้ทำ
ไว้นี่นี่หนูไว้นี่ต้องเติมเลยนะทีละบาทละคน
คนนั้นเกิดมาแล้ว แต่ต้องแกล้งค่ะ
ไม่รู้นี่ก็
ไปแอบก่อน มายังมายัง
แล้วมันไม่ทันแล้วเนี่ยไปบนตรงนั้นไม่ทันแล้ว
มายังมายัง มายังอ่ะ
ตรงไหนนี่แล้ว ซึ่งมันบอกวันที่ทำตามติดนี่ซึ่งสุราษฎร์ลูกพี่นี่แล้วตรงนี้ไม่มีหรอมันคุยอยู่ตั้งแต่โคโชลูกพี่นี่ แม่มันอยู่โรงงานจนนู้น
ไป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 ชนมัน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 
เออมันก็ทุ่มควรนะที่เป็นโคเป็นคนคำนั่นถ้าเป็นคนอื่น
มาแน่ ตัวดี ไอตัวดี
ไม่ตายเลย
เดี๋ยวเถอะ
ด่ากันตายเออ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ซึ่งนี่พ่อมันไปด่าก็อย่างพ่อมันก็ไม่เตือนลูกมัน
เดี๋ยวเอาก่อน โดนอีกแล้วฉัน
ไอ้จาก
รู้สึกเข้ามา
ที่เป็นช่วยอยู่ในนี่นะบางบางเรื่องถ้าเกิดมันไม่มีอีกมุดนะ
วายตาย เดี๋ยวเธอไปกด
หนูมันเคี้ยวมาว่าจะได้เบี้ยเอาที่นี่มา
เกิดใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะแอบตรงนี้ก่อน
งงไหม เออติดตามมาคิดแบบนี้มันตัวคิดมาเป็นแบบ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
แต่ว่ามีเดือนพุ่งอะไรก็ไม่เรื่อง
เป็นไงสมน้ำหน้า
มันช่วยเหลือนะซึ่งก็ท่วงเราท่วงมาเตะ มันนิ่งไปเลยนิ่งจนหลอกกลัวว่าเป็นไม่มีนี่นะมันไม่นิ่งจัง
ตายยังตายยัง
บอกเกลียดมัน
เฮ้ยไอตัวนั้นมันเกิดแล้ว
นั่นจัง มันตายโอ้ย
ชนเลย เก่งมาก
เครียด
ฉันตามพวกแก๊งนั้นไปดีกว่า
ใช่คอยพ้นมันคือมันก็ต้องคอยพ้นแต่ว่าไอ้คอยพ้นของมันนั่นลิมิตมือมันไม่ได้ มันนัก มันนัก ก็วันนานหลดให้เนาะ ไม่ถึงนี้บอกว่าวันเราอยู่ในกลับบ้านนี่เราจะต้องรถกลับบ้านนะพี่นี่
โดนอีกแล้วฉัน
ซึ่ง
ฉันจะเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละเวรยามนะคะ
ถึงถึงถึงไม่ได้กลับไงถึงบอกไม่ได้กลับถึงอยู่แล้ววันที่สามสิบมีคนนัดไกลเกลี่ยภายในปีนี้
ดูหน้าตาเรา ทุเรศไหม เออ
เขาอีนัดมันยี่เป็ดว่าคือไม่รู้ที่สุราษฎร์ ซึ่งคนอย่างอีเบนมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนี่เข้าใจไหม เราไม่รู้ถึงเราบอกบอกว่าไม่คือมัน ไปไล่คนก็ไล่บาทเรา ไปกับโอนสองคนเดี๋ยวมันเล่นได้หลังอะไรนี่ มันไม่เล่นนี่ เออต้องจะเป็นเราเราโก้เลย เห็นไหม ไม่อยากบอกอีเบนนะอืม จริง
บอกแล้วว่าการทำงานเป็นทีมมักถูกต้องนะคะ
ไม่ไม่ไม่บอก ซึ่งนกพยายามอีค่ายบ้านกันเนี่ย โอเคกำลังเครียดเรื่องบ้านอยู่ไง แกไม่อยากพ้นแล้วแกเหนื่อย เราก็ไม่อยากล้างไว้ที่นี่ก็ได้ไหม ซึ่งล้างไว้วันหนึ่งวันได้แบบแกไม่พ้นขึ้นมาบางทีเราอันเนี่ย
จุ๊บ
คล้ายๆแบบว่าซึ่งเรารับไม่ได้เลย บ้านเดียวไอ้ตายเลยไหม มาตรงล้างถ้าเกิดแกแบบ นอกที่นี่พี่นี่อยากพ้น
ก็แอบอยู่ตรงนี้แหละ
พี่นี่
มีไหมมีไหม
ชื่อนะ ชื่อเรากับเพื่อน เออชื่ออีเบนเนี่ยชื่ออีเบนชื่อนกปูรวมนี่ ซึ่งเราอยากขายซึ่งแกก็อยากมีกำไรของแกซึ่งแกไม่อยากมีภาระแล้วเนี่ยทีนี้
ไม่นะ เดี๋ยวเถอะแก
คนขายอย่างแรกนี่ ช่วงสามปีที่ผ่านมานี่ บอกไหนหน้ามาไหมไหนหน้ามาขายดีขาย ไม่คือบ้านถ้าเกิดว่าขายสองล้านว่าเหมือนเดือนแกก็ไม่ได้เลยไงทีนี้แกโทษมาใช่ไหม แกก็อยากเอามั่งแล้ว
เอ้ย กิมิโนโตะอีกแล้ว
ต้องล้านเนาะแม่ไม่ล้านว่าแล้วแต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ยมากันแล้วมันมากันแล้ว
อะไรนะ แกอยากได้ทั้งสามล้านซึ่งเราไปซื้อว่าแกยังเรื่อยไหมอะไรเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวเถอะ ช่วยจัดการทีทีมประสานงาน
นะ
yes
ศาสตร์ลาเราชวนมาดู
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อืม ถูกสุด ฮะ
เยี่ยม ฆ่าได้กี่รายแล้วเนี่ย
อืม
เราจะช่วยปกป้องพวกนางนะคะ
นางคิดเลย
แต่คิดอีกทีถ้าไม่ปกป้องมันไม่สนุกนะคะ นางตายแล้วค่ะ
ผมร้องแต่ละวัน
ถ้าเห็นเป็นหุ่นยนต์ผู้ชายนะคะถ้าเห็นเป็นผู้ชายเราจะไม่ช่วยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะช่วยนะคะเพราะเราเป็นผู้หญิง
ตอนท้อนนี่พยายามดูเลย ร้องเสียง
กันค่ะ ไปนะคะไปนะคะ
ไม่ถึงพออีแบบ
ไม่ช่วยค่ะฉันไม่ช่วยแกค่ะนี่ตายจ้ะ
สนใจทำอะไรมานี่เก็บ อืมเราถึงเก็บไว้เยอะ ที่เอามาละลายนี่คน
นั่นเป็นผู้หญิง ไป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 
แต่เราเรา
เอ้าฉันกะจะช่วยเธอนะเนี่ย
เราขึ้นอยู่ตรงนั้นหนังเหลือค้าอยู่นี่แหละตรงนั้น
เฮ้ย อย่ามายุ่ง
ซึ่งเราไม่ค้านั่น
อย่า แกจะไม่มีวันรอดไปได้
หมื่นนึงจากหมื่นสองเราของเดือนเราจะรับไป
ตาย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 ซะตาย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 ซะ
ที่เนาะเราเคยลางเนาะ
เอา
อ๋อเดี๋ยวมาเดือนหมื่น หมื่น
เฮ้ยอย่าทำผู้หญิงผู้หญิงไปไป
บ้านเขาไม่พักเลยไม่ ไม่ว่าไปยืนคือแบบ
อย่าทำนะ เขาไปรอดยัง โอเค
อาชีพนี้ไม่ได้นะต้องเป็น
อย่าทำ ฉันยอม อย่าทำเขา
อาชีพนี้ไม่ได้เราต้องเป็น ทำอาชีพอื่น ไปอ่ะ
ไปเพื่อน
มาบ้านเนี่ย ถึงบ้านมา แค่ ลูกอยู่บ้านทั้งสองคน มีเป็นมองมันอยากอืม ทำพาร์ทไทม์ก็รับพิเศษอยู่ มันมองมันอยากทำงานพาร์ทไทม์ ไม่มันทำช่วงปิดเทอมช่วงนั้นเปิดเทอมมันเรียนออนไลน์มันทำเลย ถึงก็รับปิดก็รับพิเศษเนาะ มันถึงไม่ได้ที่อ่ะ
อะไรเนี่ย เอ้ยใจเกเรเอ้ย
เดี๋ยว
อย่าเดินเธอ เราจะตามเธอไป โดนอีกแล้ว
ฮัลโหล มีแรงหรออะไรแต่แล้ว ตอนเจ็ดบ่ายต้องคึง มีนักเรียนรอบไปแล้วถึงเมื่อสามเดือน
เมื่อกี้ผู้หญิง
วิชาอื่นไม่ใช่ยังนักเรียนนะ ยังเราหกคนเหนื่อยตาย
เอาอีกแล้ว แกต้องการอะไรเนี่ย
นักเรียนหกคน
อะไรเนี่ย เป็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
นะ
เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไว้ห้ามเด็กห้ามดูนะคะ
มีอาหารกับนางทำกับข้าวกินกันเอง
เฮ้ยแกไปทางนู้นกันดีกว่าไหม
มีเบเกอรี่ก็ทำขนมกินกันเอง
ก็ความจริงก็ตัวนั้นก็เป็นเพื่อนเราเองนะคะทุกคน
มีชัตเทิลคน ตัดผมชายร่องคน
ผู้ชายอย่าปล่อยมันไว้
แต่ตัดเสื้อระดับหนึ่งคนเดียวนอกนกคนเป็นโตนางจักเย็บผ้าไม่โว้
โอ้โหเป็นการทำงานเป็นทีมมากเออ ทีมเวิร์กนะคะไป
อืมตัวโนติดต่อกันตลอดไงในไลน์ทางการ
สาเหตุที่เราตามคนนี้ตลอดเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนนะคะโอ้
แต่ของเขานี่คือปกปิดซึ่งเขาไม่ติดต่อใครแปดเดือนใช่ไหม มันก็ไม่มีฐานนักเรียนอยู่
ดูมันทำ
ซึ่งเรานี่คือนางเย็บผ้ากันอยู่ที่บ้านไงเขาก็ถามเรา
เอาเปลี่ยนคนแล้วเหรอ
ว่ามันมีเย็บปือเย็บปืออะไรแบบนั้น เราก็บอกกันตลอดถึงบอกเปิดถึงเราก็ยากนักเรียนนะ ไอ้นู่นก็ปิดเดียวไม่รู้เปิดวันไหนก็ไปกันนะ ชูนักเรียน อืม พอนะ
เอ้ยเอ้ยใจเย็นๆเอ้ยเอ้ยนั่นมันเองนะเราปล่อยมืออยู่สองข้างเลย
มันไม่อยากเสียต่ออะไรเลย เมื่อที่บนมันก็บอกกันก็บอก
นั่นมันทำเอง
ความลับที่ไม่รับเป็น แต่ถ้าก็บอกว่าไม่บอกใครเขาก็ไม่บอกนะ เข้าใจไหม อืม
คิมิโนโตะเลยบายบายทุกคน
อืมไม่ได้
ไว้เจอกันใหม่ เฮ้ย นั่นผู้หญิง อย่าทำผู้หญิง เอ๊ะโดนอีกแล้ว เฮ้ย อย่าทำผู้หญิง เดี๋ยวแกโดนแน่ บ๊ายบาย